มันต้องเห็นภาพในอดีตก่อนที่จะมาสู่ปัจจุบัน ในปัจจุบันนี้มันก็เป็นสถานการณ์แบบหนึ่งในอดีตก็สถานการณ์แบบหนึ่งซึ่งจะไม่เหมือนกันเลย เมื่อก่อนนี้ตัวเลขมันดูสูงโอ้โห สามพันกว่าครั้ง ที่มีเหตุทะเลาะวิวาทการเตรียมการนี่อีกหลายพันครั้ง แล้วก็มีเหตุเกิดขึ้นเนี่ยในอดีตมันมีตัวเลขเยอะแต่มันไม่ถึงตายไม่ถึงชีวิต มันไม่มันไม่แค่บาดเจ็บนะ ทีนี้พอมาปัจจุบันเนี่ยภาพมันเปลี่ยนไปสถานการณ์เปลี่ยนไปตัวเลขดูดีขึ้นตัวเลขลดลง ความรุนแรงที่ถึงตายอ่ะ ก็ ไม่ไม่มากแต่ว่าแน่นอนว่ามีการเสียชีวิตเกิดขึ้นมีการบาดเจ็บพิการขึ้นอันนี้คือภาพที่มันเหมือนกับว่าตัวเลขมันลดลง ตัวเลขมันน้อยลง แต่ตัวเลขน้อยลงแต่ว่าคนที่ตายบาดเจ็บเนี่ยมันมี มันมีจำนวนหนึ่งเลยแหละเพราะฉะนั้นความรุนแรงมันก็เลยเปลี่ยนรูปแบบไป ใน ปัจจุบันนี้มันก็มีโซนกรุงเทพปริมณฑลที่มันดูเข้มข้นหน่อย สถานที่เกิดเหตุนะถ้าเป็นต่างจังหวัดเป็นภาคเหนือภาคอีสานภาคใต้ภาคอะไรยังไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่พอมาตรงกรุงเทพปริมณฑลตรงไข่แดงเนี่ยกลับเป็นปัญหาที่เข้มข้นเรื่องความรุนแรงมากแต่ว่าตอนนี้สถานการณ์ถ้าเราพูดถึงเด็กอาชีวะตีกันระหว่างสถาบันเนี่ย ก็คือแน่นอนว่าในกรุงเทพแล้วก็ในปริมณฑลที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็สิ่งที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ยครั้งแรกๆเลยมันก็มาจากหลาย หลายเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งที่มันกระทบเลยเนี่ยเช่นการแข่งขัน กีฬาสมานฉันท์ฟุตบอลสมานฉันท์ระหว่าง อาชีวะเนี่ย พอกระทบกระทั่งกันแล้วมันก็ทำให้เกิดความรุนแรงมากขึ้นมีการตอบโต้ มีการล้างแค้นเอาคืน นะในแต่ละที่ก็จะไม่เหมือนกัน แต่ในสรุปว่าในอดีตก็ไม่ไม่ไม่รุนแรงมากแต่พอมาในปัจจุบันเนี่ย ความเข้มข้น ถึงขั้นเสียชีวิตมันเยอะ มันมี คือถ้าเราดูเรื่องเด็กอาชีวะเนี่ยน้องๆที่มาเรียนก็เป็นปวชปวสและปัจจุบันนี้ก็มีระดับปริญญาตรีขึ้นไปน้องๆปวชปวสเนี่ยอายุก็อย่างมากก็สิบกว่าเองนะถ้าเราเห็นอายุเขาเนี่ย ก็จะเป็นน้องๆที่ยังมีอายุไม่มาก ก็สามารถที่จะถูกโน้มน้าวถูกถ่ายทอดจากรุ่นพี่ที่ไม่ดีบางคนบางกลุ่มได้เรื่องของการถ่ายทอดการปลูกฝังความคิดไม่ดีเนี่ยมันจึงมีนะครับแต่ในอดีตเนี่ยการปลูกฝังมันก็ในในด้านที่ไม่ดีอ่ะ คือคือก่อนอาชีวะมันมีทั้งปลูกฝังด้านดีและด้านไม่ดีนะ แต่เราพูดถึงด้านไม่ดีเพื่อให้เห็นภาพไอ้ด้านไม่ดีเนี่ยเมื่อก่อนมันก็ยังไม่เข้มข้นมากนักในการปลูกฝังในการถ่ายทอดแต่พอปัจจุบันนี้มันมีกลุ่มเล็กๆที่มีพลังในที่เขาถ่ายทอดกันไป แล้วก็ให้ทำในสิ่งที่ไม่ดี พวกนี้คือพวกที่เรียนไม่จบบ้างพวกที่มาเรียนเอารุ่นบ้างก็มีแล้วรุ่นพี่เนี่ยเป็นกลุ่มเล็กๆแต่มันทำให้มหาวิทยาลัยทำให้วิทยาลัย เขาเนี่ยเสื่อมเสียชื่อเสียงได้ ก็กลับกลายเป็นว่ากลุ่มเล็กๆที่ไม่ดีแต่ว่ามีพลังในการถ่ายทอดปลูกฝัง แล้วก็สอนน้องแล้วก็ทำให้น้องเนี่ยเชื่อฟังแล้วน่าสังเกตว่าน้องๆก็เชื่อฟัง รุ่นพี่ที่ไม่ดีเนี่ยมากกว่าที่เชื่อฟังครูบาอาจารย์หรือพ่อแม่ ก็แสดงว่าเขามีวิธีการถ่ายทอดที่ทำให้ถึงมากได้มากในทางกลับกัน ในวิทยาลัยเองก็มีกลไกในการจัดการที่ไม่ดีเพียงพออันนี้เป็นข้อที่สอง แล้วกลไกในการจัดการกับปัญหาก็ไม่ดีเพียงพอในระดับวิทยาลัยมันก็ทำให้ไม่สามารถแก้ปัญหาได้อย่างทันท่วงทีประเด็นที่สามก็เรื่องของสถาบันครอบครัว แน่นอนว่าเด็กที่มาเรียนอาชีวะเนี่ยจำนวนหนึ่งก็คือพ่อแม่ยากจน เป็นหนี้แล้วก็ไม่มีเงินไม่มีเวลามาดูแลหาเช้ากินค่ำ ในการที่จะ มาสอนลูกหลานครับอันนี้ก็เป็นปัจจัยที่สามปัจจัยที่สี่ก็จะเป็นเรื่องสาเหตุเรื่องสื่อความรุนแรงใน ของเด็กนักเรียนอาชีวะ นะครับพอมีสื่อถ่ายทอดไปเนี่ย เดี๋ยวนี้เราดูสื่อเราจะเห็นว่ามันเข้าถึงสื่อได้ง่ายเลยในสื่อทาง Facebook สื่อทางต่างๆเนี่ยที่ที่เผยแพร่ภาพของเด็กอาชีวะตีกันนะครับการ ถีบมอเตอร์ไซค์ล้มการชกต่อยการต่อสู้บางครั้งก็มีการใช้อาวุธแบบนี้อันนี้ก็สื่อที่มันเข้าถึงง่ายทำให้มันขยายในเรื่องของความรุนแรงไปได้อีกนะครับก่อนไปถึงข้อเสนอแนะก็คือตัวกลไกที่ผ่านมาเขาทำอะไรไปบ้างในการแก้ปัญหาเขาแก้มายังไงบ้างโอ้โหมันตั้ง เก้าสิบปีที่เขาก่อตั้งกันมานะแล้วก็ตีกันมาห้าสิบปีจะแก้ให้จบวันเดียวก็ไม่ใช่แล้วก็คงไม่ได้มีกลไกวิธีการเดียวเขาทำอะไรมาเยอะแยะมากมายนะครับทั้งสำนักงานคณะกรรมการอาชีวศึกษาทั้งกระทรวงศึกษาธิการทั้งหลายหน่วยงานนะครับ นะทั้งระดับรัฐบาลเองเขาก็ทำมา เอ่อทำมาหลายอย่างเช่น แก้อะไรมาบ้างก็ห้ามรับน้อง ห้ามรับน้องในสถาบัน เออไม่รู้แหละเขาก็แอบไปรับน้องข้างนอก ห้ามรับน้องข้างในก็แอบไปรับน้องกันอันนี้ก็จะแก้ยากหน่อยเพราะว่าเราไม่เห็นว่าน้องเขาไปรับน้องกันที่ไหน แต่อันนี้ก็คือกลไกที่แก้ปัญหาที่ผ่านมาอันที่สองก็เรื่องกลไกคณะทำงานแก้ปัญหานะครับในกรุงเทพปริมณฑลของสำนักงานคณะกรรมการอาชีวศึกษา อันนี้ก็ที่ผมบอกตอนต้นว่า ปัญหามันเกิดตรงไหนก็ตั้งกลไกมาแก้ตรงนั้นในกรุงเทพปริมณฑลรอบๆก็มีหลายพื้นที่หลายโซนนะครับเช่นโซนฝั่งธนโซนฝั่งมีนบุรีในสี่มุมเมืองของกรุงเทพอ่ะเขาก็ตั้งกลไกนี้ขึ้นมา ก็ถือว่าสถิติความรุนแรงมันก็ลดลงในภาพรวมนะครับ อันที่สามก็คือการประสานงานกันระหว่างวิทยาลัย จัดให้มาเจอกันจัดให้มาเรียนร่วมกันก็มีจัดกิจกรรมร่วมกันก็มีนะครับไปสร้างอาคาร คนนี้เก่งเรื่องปลูก สิ่งก่อสร้างไอ้คนนี้เก่งเรื่องเดินสายไฟก็มีนะครับอันนี้คือสิ่งที่ทำมาการบริจาคเลือดบริจาคโลหิตร่วมกันหลายอย่างที่ทำมานะครับมันมีกลไกวิธีการมากมาย คือห้าสิบกว่าปีที่ผ่านมาคงแก้ไม่ได้ในวันเดียวแต่ว่าเราก็ต้องพยายามแก้นะครับแล้วก็คงไม่สามารถแก้ได้ด้วย คนฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับต้องเป็นวาระแห่งชาติซึ่งเขาคงประกาศมานานแล้วแหละว่าให้เป็นวาระแห่งชาตินะครับใช้สามปอปาปอปาที่หนึ่งก็คือเป็นการป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาความรุนแรงการป้องกันก็เป็นเครือข่ายที่กลไกที่เป็นทางการเรามีอยู่แล้วเราอาจจะเป็นเครือข่ายที่ไม่เป็นทางการเป็นแบบตาสับปะรดที่ คอยเฝ้าระวังคอยแจ้งเหตุว่าจะมีเหตุตรงนี้แล้วนะอ่า น้องๆเขาจะไปจัดการกันที่ตรงนี้นะอ่านี่คือเป็นเครือข่ายเฝ้าระวังแล้วก็แจ้งเหตุแต่ต้องมีความปลอดภัยนะ โอ้โหไม่ใช่แจ้งเหตุไปเสร็จไอ้คนแจ้งเหตุโดนอุ้มหายไปอย่างเงี้ย งั้นเครือข่ายแบบไม่เป็นทางการก็ต้องมีภาคประชาสังคมภาครัฐแล้วก็ประชาสังคมเข้ามาภาคธุรกิจเข้ามานะครับอันนี้อันที่หนึ่งคือการป้องกันโดยที่มีเป็นเครือข่ายเฝ้าระวังนะครับอาจจะเป็นเครือข่ายตาสับปะรดอันที่สองนี่ก็อาจจะเป็นการปลูกฝัง ปอที่สองคือปลูกฝังปลูกฝังก็คือปลูกฝังด้านดีในเรื่องของการอยู่ร่วมกันอย่างสันติการที่ไม่ทะเลาะกันการมาทำกิจกรรมการมาอบรมร่วมกันนะครับสถาบันปกเกล้าเองโดยสำนักสันติวิธีธรรมาภิบาลเองก็มีโครงการ สันติวัฒนธรรมในสถานศึกษาอยู่อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราทำหลักสูตรขึ้นมาแล้วก็ในเรื่องการอยู่ร่วมกันนะครับให้คนเข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกัน การปฏิเสธการใช้กำลังทุกระดับการไม่บูลลี่กันการปลูกฝังก็จำเป็นนะครับแต่ว่า เด็กที่เป็นกลุ่มเสี่ยงต้องมีวิธีการ แลกเปลี่ยนเรียนรู้อีกแบบหนึ่ง ครับ เด็กที่เป็นกลุ่มที่ไม่เสี่ยงก็ต้องมีวิธีการแบบหนึ่งคงจะต้องจำแนกให้ดีว่า จะใช้วิธีการไหนและปอปาสุดท้ายนะครับ ปอที่สามคือการปราบปราม ต้องทำอย่างจริงจังเด็กที่ทำผิด ถึงขั้นชีวิตไปยิงกันแบบนี้นะครับก็ต้องใช้กระบวนการยุติธรรม จับคนผิดมาลงโทษให้ได้นะครับว่าใครทำผิด เพราะถ้าเราจับคนผิดมาลงโทษไม่ได้เนี่ยจะกลายเป็นว่าน้องๆจะไปล้างแค้นเอาคืนเองใช้กระบวนการศาลเตี้ยซิเองนะครับไม่ได้เป็นผู้ให้ความเป็นธรรมซะเองเพราะฉะนั้นกระบวนการยุติธรรมต้องดำเนินการอย่างจริงจังแล้วก็ตำรวจเองก็ต้องคุยประสานงานกับทางวิทยาลัยวิทยาลัยก็ต้องไม่ปกปิดคนที่กระทำผิดเพราะบางครั้งวิทยาลัยเองก็อาจจะ สงสารเด็กของตัวเองก็ไม่ได้แจ้งไม่ได้พูดความจริงนะครับปอที่สามคือการปราบปรามถ้าเป็นเด็กที่ทำผิด อย่างรุนแรงนะครับถึงขั้นเสียชีวิตก็ต้องใช้กระบวนการยุติธรรมนะครับก็ต้องใช้สามปอปานี่แหละเข้ามาครับก็ขอบคุณมากครับ